สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ Beer Camping Tent นะครับ วันนี้ก็มี กระติกน้ำแข็งนะครับถังน้ำแข็งที่เป็นสแตนเลสนะครับ ยี่ห้อเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าเรียกถูกหรือไม่นะครับอิกลูนะครับเป็นภาษา เอสกิโมนะครับที่แปลว่าโดมน้ำแข็ง ก็เลย เอามาตั้งชื่อเป็น แบรนด์ของ ทางนี่ไงเห็นไหม เห็นไหมเป็นโดมเหมือนโดมน้ำแข็งนะครับของภาษาของเอสกิโมนะครับ อิกลูนะครับ ตัวนี้ ผมทดสอบการใช้งานมาแล้วไม่ต่ำกว่า 4 ปีนะครับ ตัวนี้เป็นเกรด A จริงๆแล้วเนี่ยของผลิตเนี่ยคือผลิตจากที่ประเทศจีนนะครับ มันจะมีเกรด A กับเกรด B นะครับ ถ้าเกรด A ก็จะแพงหน่อยคือไม่มีตำหนิเลย ถ้าเกรด B มันจะมีบุบบุบ บุบตรงนี้เนาะตรงนี้หน่อยนะครับนิดๆหน่อยๆเนี่ยบุบจะบุบมีตำหนิแล้วก็ หูบางทีก็เพเยอนะครับหลังๆผมก็เลยไม่ได้ เอามาขาย นะครับ ส่วนใหญ่ที่เจอคือบุบแบบเนี้ยบุบตรงบริเวณนี้นะที่เป็นเกรด B นะครับ บุบเข้าไป อันนี้ผมเอาเกรด A เลยนะครับ เข้ามาขายนะครับ ก็ตัวนี้ คุณสมบัติเนี่ยเขาระบุไว้ในสเปคนะครับ อากาศบ้านเราเนี่ยอยู่ได้ประมาณ 4 วันนะ อันนี้ถ้าเท่าที่ทดสอบเนี่ย ผมว่า มันมากกว่านะ มัน ถ้าใส่น้ำแข็งเข้าไปเต็มเนี่ยมันได้ประมาณเกือบ5 วันอะถึงจะหมดอะคือโดยที่เราไม่ได้เปิดนะครับ ที่ทดสอบไปแล้วนะครับ เห็นไหมตัวนี้ตีแบรนด์ทางข้างนอกและข้างในเลยนะครับ อิกลูนะครับ ก็ประกอบไปด้วยมือจับ เห็นไหมฮะตรงนี้เป็นตีแบรนด์เหมือนกันเป็น ยาง นะครับ แล้วก็เป็นบานพับ2ด้าน ขนาดใหญ่นะครับ จับถนัดมือเลย ด้านหน้ามีฝาล็อกเป็นแบบกดเข้าไปกึกเราล็อกเพื่อ เวลาล็อกเนี่ยเพื่อให้บริเวณด้านในเนี่ยมันสนิท นะครับ ช่องเนี้ย ช่องตรงนี้ครับมันสนิทนะครับ กับฝานะมันจะมี2ชั้น ข้อดีของตัวนี้คือมันเป็นฝาเหมือน2ชั้นเห็นไหมไอตัวนี้จะเข้าไปอยู่ข้างใน แล้วก็ตรงนี้มาครอบตรงนี้ดันขึ้นไปอีกทีหนึ่ง ตรงนี้ไม่ต้องมียางอ่ะแต่ว่าใช้งานดีแปลกกับกระติกน้ำแข็งทั่วๆไปที่จะต้องมียางพอเวลามียางหรือมีโฟมพอใช้ไปสักพักหนึ่ง โฟมตายตัวโฟม ยุบตัวมันก็จะทำให้เก็บความเย็นไม่ได้ ตัวนี้ผมทดสอบมาเนี่ยน่าจะ4ปีแล้ว ตอนนี้ก็ยังใช้ได้ปกตินะครับ เก็บน้ำแข็งโอเคเหมือนเดิมถ้าเราล็อกนะครับ แต่ถ้าไม่ล็อกเนี่ย จะเก็บน้ำแข็งหายไปเป็นวันเลยนะครับ แต่ถ้าเราล็อกเนี่ยการใช้งานดีมากนะครับ ด้านหน้าก็จะมีที่เปิดขวด เห็นไหมฮะตรงนี้ก็เป็นที่เปิดขวด เปิดเบียร์เปิดอะไรได้นะครับขนาดตัวนี้ขนาดใส่บรรจุอยู่ด้านในเนี่ย51 ลิตรนะครับ51คิวหรือ51 ลิตรน่าจะเป็น51 ลิตรนะครับ เป็น51 ลิตรขนาดความ เดี๋ยวนะมาดูฝั่งนี้ก่อน ช่องนี้ก็จะมีตัวที่เดนน้ำ นะครับปล่อยน้ำทิ้งนะครับด้านล่างเป็น ABS ด้านบนเป็นสแตนเลสนะครับทั้งหมดนะครับ ขนาด ด้านซ้ายมือไปด้านขวามือตรงนี้60 เซนนะครับ แล้วก็สูงประมาณ45สูงจากตรงนี้45 เซน แล้วก็กว้างตรงนี้36 เซนนะครับ นะ ข้างในเป็นพลาสติกเกรด food grade นะครับ ใช้งานดีนะครับ ข้อเสียคือนั่งไม่ได้นะครับถ้านั่งแล้วเสร็จแล้วเนี่ยไอช่วง ABS ด้านล่างมันจะปิก็คือ ข้างหลังมีบานพับเนี่ยช่วงนี้ครับ มันจะปินะครับ มันก็จะทำให้มันแยะออกมาอันนี้ที่ผมทดสอบและใช้งานอยู่แล้วก็ที่ขายไปนะครับ มีข้อเดียวนะครับน้ำหนักเบาน้ำหนักประมาณ 7.5 กิโลนะครับ 7.5 กิโล เป็นกระติกที่ผมใช้งานอยู่ณปัจจุบันผมใช้เป็น ตู้เย็นแต่ว่าถ้าออกทริปไหนที่เพื่อนสมาชิกไปเยอะๆผมก็จะเอากระติกลูกนี้ผมมีกระติกประมาณเกือบ10 ใบนะครับ ใช้ได้บ้างไม่ได้บ้าง ขายเข้าไปบ้างนะครับ ถ้าคนที่ใช้อยู่ในกลุ่มผมก็จะรู้ดีว่าไอ้รุ่นสแตนเลสตัวนี้นะครับมันเก็บน้ำแข็งหรือเก็บความเย็นได้ดีมากนะครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ย พกสแตนเลสจะเก็บอุณหภูมิได้ดีกว่าที่เป็นพวกพลาสติก PVC หรือพวก ABS นะครับที่เป็นพวกนั้นนะครับข้างนอกมันจะเก็บความเย็นได้ดีกว่าโดยทั่วไปโดยโครงสร้างนะครับ แล้วก็ป้องกันการกระแทก เวลา เราไปวางโดนอุปกรณ์อะไรเงี้ยมันก็จะ กระแทกเข้าไปเนี่ย มันสีมันไม่ถลอกเพราะว่ามันเป็นสีของสแตนเลสอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นสีที่เป็นสีแดงสีฟ้าสีอะไรพวกนั้นต้องระวังให้ดี นะครับไม่งั้นแล้วก็ เป็นรอยแล้วก็ไม่สวยแต่ถามว่าถ้ากระแทกแรงๆก็บุบได้นะครับมีการบุบมีการยุบได้นะ เวลาเปิดปิดก็ง่ายๆนะครับยกขึ้นไป เห็นไหมฮะ ปิดก็ พับลงมาแล้วก็ล็อก การใช้งานสะดวกครับใช้งานดีนะครับ confirm ครับประสบการณ์โดยการใช้งานเองมา4 ปีกว่านะครับ confirm ใช้งานดีรับประกันคุณภาพครับ ลูกเดียวนี่ไป2คนนี้สบายๆจบๆเลยครับ ไปตั้งที่ไหนก็ดูสวยงามนะครับไม่ขี้เหร่ โอเคใครสนใจก็สอบถามได้นะครับเดี๋ยวผมจะ ใส่ราคาไว้ด้านล่างเป็นรายละเอียดนะครับขนาดต่างๆเป็นรายละเอียดไว้ข้างล่างถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ